นเป็นเป็นไต มามาให้ให้มานั่งฟังดูเพราะตัวเองอ่ะเป็นคนที่แบบว่าเคยผ่านมาแล้วคือทานยามาไม่รู้เท่าไหร่ รักษามาก็เข้าออกโรงพยาบาลประมาณสองปีอ่ะคือเราเห็นเลยว่าคนป่วยอ่ะเป็นยังไงคนที่เป็นไตทรมานที่สุดทรมานมากยังไม่อยากให้เป็นเหมือนเราคือเข้าออกคือมาอยู่บ้านไม่ถึงอาทิตย์นะต้องเข้าไปนอนโรงพยาบาลสองเดือน แล้วก็ออกมาอยู่บ้านอีกอาทิตย์หนึ่งก็เข้าไปนอนโรงพยาบาลสองเดือนอีกมันเป็นอะไรที่แบบมันทรมานมากแบบว่าเราแบบว่าโหยบ้านไม่ต้องอยู่แล้ว โรงพยาบาลเป็นบ้านแล้วกันอะไรเงี้ยพอพอพอมาอยู่บ้านพอวันพอปีห้าเก้าหมอบอกว่า กลับบ้านได้ละไม่มียารักษาเพราะว่าหมดหมดยารักษาแล้ว คือยาความดันห้าตัวก็ให้หมดละไม่มีให้ละ คือว่าให้ไปรอเลยรอคือรอไปอ่ะเออเข้าใจไหมเขาบอกว่าให้รอไปซะอะไรเงี้ย คือแบบว่าเออเราก็ปลอบใจตัวเองก็กลับบ้านชวนลูกสาวกลับบ้าน ก็มานอนที่บ้านลาพี่ลาน้องเรียบร้อยละบอกว่า ยังไงก็คนมันกินข้าวไม่ได้กินน้ำไม่ได้ละกินเข้าไปมันคือมันออกหมดอ่ะมันก็คือไงก็ไม่รอดแล้วอะไรเงี้ยก็ลาหมดก็ก็พอวันรุ่งเช้าพอทีเนี้ยมาเจอคุณวิคุณวิชิต ที่ที่มาสวดมนต์ด้วยกันน่ะมาเจอกัน คุณวิชิตรู้ว่าป่วยก็เลยพอวันวันต่อมาก็ไปเลยก็ไปหาที่บ้าน หอบยาไปเลย โอ้พี่ไม่กินหรอกอะไรเงี้ยหนูกินมาเยอะแล้วเพราะว่าหมอเขาแบบว่าไม่ให้กินละถ้ากินก็คือตายอ่ะมันจะตายแล้วไม่กินละอะไรเขาทิ้งไว้ประมาณเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งเลยนะแล้วเขาก็มาถามว่าพี่หน่อยจะตั้งไว้ทำไม แล้วทำไมไม่กินเขาพูดอย่างเงี้ยเออแล้วก็พอเขากลับเขาก็พูดแค่นี้แล้วเขาก็กลับ เราก็เออแล้วก็เราจะตั้งไว้ทำไมวะเนี่ยอะไรเงี้ย <laughs> เขาตั้งไว้แล้วก็เดินผ่านอ่ะเป็นเดือนอ่ะไม่กินอะไรเงี้ยพอมานึกขึ้นได้เออพอพอคุณวิชิตว่าทำไมพี่หน่อยไม่กินอะไรเงี้ยเราก็เลยอ่ะก็ลองกินดูอะไรเงี้ยว่ามันจะตายแล้วอ่ะก็กินดูมั่งก็ไม่เห็นแปลกอะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจกิน ตอนที่ยังไม่กินอ่ะแต่แต่เล่าก่อนนี้ตอนที่ยังไม่กินอ่ะคือคลานเลยนะ ลุกไม่ได้อย่างนี้นะ คือลุกคือล้มเลย ลุกก็คือล้มเลยอย่างเดียวเลยต้องคลานอย่างเดียวคลานไปกับพื้นเนี่ย จะเข้าห้องน้ำก็คลานไป จะกินข้าวเงี้ยก็คลานมากินอะไรเงี้ยเดินไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจกินยาตัวเนี้ยประมาณหนึ่งเดือน กินแล้วอ่ะพี่ภูมิชิตก็ไปกลับไปดู พอกลับไปดูอีกทีก็เดินได้ เดินได้กินข้าวได้